เรื่องเป็นตะเงิดก็เกิดขึ้นอีกแล้วครับ
ลงมาแต่แม่ ลงมาแต่แม่
เดี๋ยวพ่อลูกทายใส่กันอีกแล้ว
ครับ
มาก่อนถึงก่อนได้ยังไงนะ
คือมาฮอดเร็วแท้ อ้อตะโดนแล้วบ่ เย้
ทายใส่กันหมดครับ
อย่าไปกวนเพิ่นอย่าไปกวนเพิ่นเพิ่นขายของ
อย่าว่ามากวนเพื่อนเลยจะไปอยากใกล้เองอยู่
น้ำบ่อาบนั่นอย่าไปกวนเพิ่น เพิ่นสิเหม็น
จะของอาบไปเอา
บ่
เออไปเกี่ยวหญ้าให้งัวหน่อย
มันเป็นธีมเด้ธีมการแต่งตัวแบบว่าโทนคาวบอย
แม่นอยู่
คาวบอย
ถ้าบ่อยก็คือคนเลี้ยงงัวล่ะ
เออเขาเรียกว่าล่ะ
แต่ว่าคนเลี้ยงงัวที่แบบว่า
เข้าไปบอกกันเนี่ยผมปะ พี่ มารีวิวสถานที่เขาเอาอันพ่อตัวไปใส่พ่อตัวไปบ้านนี่แหละ
เห็นบ่
ว่าแล้ววะไม่เห็นไปน้ำกันออกมาน้ำกันที่แรกพี่แก้มมาหอดนี่เหรอเด้กลับออกไปแล้ว
มันบ่ไกล
บ่ไกลไป6-50 โลพุ่นตาจับGPS เบิ่งล่ะ
<laughs>
เอา60 โลไปกลับ120 โลพุ่น ที่อยากว่าสิไปอยู่เด้นี่ จังนี้จังปาดโธ่ ไกลเติบต้นนี่ก็เลยบ่ไป
เออเดี๋ยวขอได้เพื่อนอยู่
แน่แต่เขาไปยังอีกกันนี่
เอา ไปหาหมอ
ไปยังหมอเราไปใส่ ที่ไปหาเรา
ไป น้ำเมียหน่อย
บ่
นี่คือเจ้านี่ล่ะลงรอลงลง
โอ้ยจอด ใส่เนาะบัดเนาะ
ไอ้นี่กบเนี่ย
พกมักคำเรียน พูดนะ
ฮะ
บักคำแปรบักคำหยังโอ้ยหมองอยู่หมองนอนเฮามื้อนี้คือเป็นจังซี่วะ
เทศ
ห้องน้ำมันพี่วะ แล้วพี่สนเราจะจอดตรงไหนอะ พี่สนเราจอดชิดฝั่งนั้นแหละ เพราะว่าร่มมันจะมาฝั่งนั้น
ร้านค้าเขาตั้งตรงไหนอะ
ร้านค้าเขาตั้งข้างนอก เนี่ย ทีมงานคุณภาพไหม ทับแก้วอีหลีปะ แต่ละคนไหมคุณ เพิ่งนาครับพี่น้องครับคือนานี่ก็คือ เมื่อคืนนี่เฮาเลิกเร็ว กะประมาณว่า เอามือแรกเลยนะนี่
แบ่งตืม
เนี่ยผู้ใดมาเปิดอีขนาดไอ้ปิดไว้เลยไหม
พี่เป็นตอนไหน
โอ้
คุณคนมันจะปั่นจักรยานเหมือนกัน
มันเปลืองไฟเพิ่นมันเป็นหยังดอก ท่านได้ฮอดเวลาเปิด โอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าป๋อมแป๋มสิมาฮอดเร็วปานนี้พี่น้องครับ เอาป่องนี้พี่สน ใช่ครับใช่ครับ อีกอีกอีก
แต่งตัวถ้าบ่อยหน่อย
อีก อีกอีกน้อยหนึ่งอีกน้อยหนึ่ง แล้ว บ่ต้องขึ้นมาดอกพอแล้วถอยอีก อีกน้อยหนึ่งอีกน้อยหนึ่ง โอเคครับ ล้อหน้าจะได้ไม่ปีน ล้อหน้าจะได้ไม่ปีน
ออกแน่เว้ยมาถึงก่อนเรามาก่อนตั้งนาน
ก็ คิดว่าน้องป๋อมแป๋มจะมาถึงก่อนใคร
เดี๋ยวขอเต็มของอันเขาบอกกันก็เคย
รู้ว่าใครมาถึงคนแรก ใครมาถึงคนแรก
เก่งคัก
เกมสกาวเดือน
มาหอดจอดอยู่กลางแดดเพิ่นบ่กล้าเข้ามาหาเขาเจ้า พูดจอดอยู่ผู้เดียวอยู่กลางเดินเลย จักเราเป็นหยังเรายังไปจอดอยู่หั่น
เอาเราไปใส่แบบนี้
ออกมาแล้ว
ออกกลับขึ้นออกไปเลยสงสัย
ถ่ายคลิปไปแล้ว
พ่อตาอ้ายมาจอดอยู่นี่แล้วจังกล้าขี่รถเข้ามา
บ้านนี้มั้ง
สงสัยน่าจะไปบ้านน้องอิง
เจอกัน
เนี่ย
โอ้ย
ทีมงานคุณภาพไหม
ครับคนมาถึงก่อนหมูครับ
นี่
สาออกทีหลังถึงก่อนหมูครับพี่น้อง
จะว่าแล้วเหรอนี่ ได้หรอบ่
เห็นแบบเห็นตาต้นจอดกินข้าวอยู่เดชอุดมไม่เหรอตอนเช้าอ่ะ
ขาดนะ ขาดไม่มีขึ้น
สิไปยื่นบ่นี่คือสิไปบ้านนี่หลายคือกันบ่
อ๋อ
สิไปในเมือง
60 กิโล
ไปซักผ้า ไปหาหมอไปหาหมอ
ราศีไม่มีเหรอ
ไม่ได้ไปตรวจ ไทรอยด์
ไทรอยด์ไทรอยด์
น้อยดี
นี่ก็บ่สบายดูดู เออเป็นหันเป็นหนีก็เป็นหนีเป็นหันน้ำท่วมบ่หมองนั่งอ่ะ หมองอ้ายอยู่บ่ได้เลยอ้ายได้ขนของขึ้นรถ
สวมมาค่ะ
พาฝนออกของอ้ายมันเป็นหม่องห้องน้ำแหม
อันนี้ก็เลยแบบว่า เดี๋ยวกลางคนของรถที่น่ะ
โอ้ บ่แล้วมันก็ไปถึกอยู่ร่องน้ำคักโพดก็เลยห่วย มันอยู่บ่ได้แล้วสันนี้ก็เลยขนของขึ้นรถ โอ้เรียบร้อยแล้วบัดเฮา
โอ้มันตกแห้งปานนั้นท่วมทุกเต็น
แม่น
เปแล้วเนี่ย
แล้วก็บ่ยอมล้างหน้าผมเด้เห็นพยุทธบอกว่าอย่าฟ้าวล้างหน้าเด้อหาเทื่อได้นั่นนี่
แม่อยู่
ก็บ่ล้างหน้าเลย
แล้ววันเดี๋ยวนี้แหละคำสั่งพออยู่น่ะ
เนี่ยคำสั่งพยุทธ
ถึงแรงนะอย่าเพิ่งเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ
ครับ
คำสั่งเขายึดว่าอะไร
คำสั่งพยุทธบอกว่า
ห้ามล้างหน้า
เพื่อได้แสดงอีก
ทำไม ห้ามล้างหน้า
เพื่อในเตยล่า
ตอนนี้เพิ่นก็ท่านได้บอกว่าให้ล้างเด้
บ่ทันได้ว่าให้ล้างอยู่ในกลุ่มอ่ะ
นั่น
ผมแบมก็เลยบ่ล้างเออนี่ตัวนี้สุดยอดนี่ถือว่าเก่งคัก
นี่เขาเรียกคนรักองค์กร
ใช่ครับนี่มาด้วยกันนะนี่คนนึงน่ะคนนึงอยู่
รักองค์มากเลยครับ
ทำตามกฎระเบียบไหม
ท้ายรถน่ะ นี่ทำตามกฎระเบียบที่ถูกต้องแล้วนี่ เนี่ย
คนรักมากรักองค์กรมาก
ถือว่ารักองค์กรมากเลย
โอ้
องค์กรว่าอย่าเฝ้าล้างหน้าฮะเพื่อได้แสดงอีกเมื่อคืนนี่ฝนตก
ใช่ไง เพิ่นบอกว่า อย่าฟ้าวล้างหน้าเด้อมันสิได้เตยล่าอยู่เพิ่นว่า
เออนั่น
สรุปแล้วก็คือบ่ได้ล้าง
เอาเส้นไหน
บ่ทันล้างเลย
จนกว่าสิเตยล่าของมื้อแลงนี่แล้ว
นั่น เพิ่นก็บ่ทันได้บอกอยู่ในกลุ่มว่า
เอ๊ะ เส้นยัง
ให้ล้างนะครับพี่น้องก็เลยบ่ทันล้างบ่
บ่ได้สรุปแล้วเพิ่นบ่ได้เตยล่าไงเฮาก็ต้องท่าเตยล่ามื้อแลงนี่
เออ ถ่ายไปล้างมาล้างโอ
มื้อแลง้นี่
ปาดโธ่
พรุ่งนี้เช้าถึงจะได้ล้าง
แต่ว่ามาเจอกันก็ ตอน
คุณเฮ็ดโซโล่อยู่บัด
ไฟแดง ก็ถึงมา
เพราะรักองค์กร
รักองค์กรครับ
ไปยืนบอกว่าเลยล่ะ
เต้ ไฟแดงได้ก่อน ที่เขาออกมาขอกันกับเรา
ผมหลับเป็นบ่พี่สน อ๋อผมหลับ ฝนตกบักแห้งมานำทางปาดฝนว่าเป็นฟ้าหัว มีหม่องเสียบปลั๊กบ่เต้
อีกา
หลายบ่
เยอะมาก
เลือด ใช้เยอะมากเธอ สองปลั๊กหนึ่งก็สิว่าเยอะมากเนาะโอ้ย
เอา
นายคนนี้เนาะ เออปิดไว้เนี่ยนี่เปิดไว้ใช้เฉพาะอันเจ้าของใส่แล้วเราก็เปิดไว้เบิด แม่นอ้ายปิดไปเลยได้รอบนึงอ่ะคลิปวังหันคลิปแรก พี่น้องเฮา สาวๆก็มาถึงแล้วตอนนี้ ผู้ใดอาบน้ำก็อยากลงอาบหนองใหญ่กันพูดนะครับหนองใหญ่ด้วยนะ เป็นหนอง
เห็นแต่ซุ่มพ่อวันไวไฟ
อย่าว่าเถอะ ของอ้ายคือสาดแท้
ใส่ยังมันไม่ได้โดดอยู่
ผลคะแนนโหวตอุ๋งอิ๋ง
รถสังกะสี
61,000 คะแนน
ควร เจ้าไปเบิ่งอยู่ไสบ่เดี๋ยวนี้
ใน YouTube กันเนี่ยเขาลงอยู่ว่าป๊อป
นี่ ป้า เขาติดตามจาก YouTube นอนก่อนยังไปบ่คือสิอาบน้ำอาบในก่อนยังไป
อาบน้ำในวัดก็ได้อะนี่อ่างอาบน้ำนี่
เพราะว่ามัน บ่อาบน้ำไปหาหมอบ่ได้ดิ ที่ตนหมอเป็นหยังดอก
นี่เปิดเลย
เอาพี่น้องครับมื้อแลงวัดหนองแคตรงข้ามวัดหนองแคเลยครับกะงานวัดนั่นแหละครับแต่ว่าพื้นที่ในวัดมันแคบ
หลายเทื่อแล้ว
นะวัดอยู่ตรงนี้วัดอยู่ตรงนี้นี่วัดอยู่ใกล้ๆนี่ครับ วัดหนองแคพื้นที่วัดมันแคบนะครับผมสถานที่ก็เลยตรงข้ามกับวัดนี่ครับข้ามถนนมากกับแม่นแล้วสถานที่ อยู่ตรงนี้เองเอาของจอดรถเขาได้อยู่หม่องนี้นะครับพี่น้องครับ ได้ตรงนี้ก็ถือว่า เสียบไฟเอา ผมบ่ฮ้อนไปเลยดอกครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับอย่าลืมผู้ใดอยากเบิ่งน้องดำดงน้องนุ่นดำดงมาแลกมันบ่ ซื้อบัตรกลุ่มปิดครับทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับผม เอาบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมคือบัญชีเดิม
เงื่อนไข
เงื่อนไขเดิมอู้ เดี๋ยวมันเงียนตึน
เดี๋ยวมันเงียบ
<laughs> เกือบแล้วกัน บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมนะครับผมทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับผม <laughs> ไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ห้องน้ำ